สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับอยู่ในช่องนูกู Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ Samsung Tab S5e นะครับตัวใหม่ล่าสุดของ Samsung นะครับเป็นตระกูล Tab S เป็นตัวน้องใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม ที่เห็นกันอยู่เนี่ยคือ Samsung Tab S5e นะครับผม ที่เห็นก็คือความบางของมันนะครับตัวนี้นะครับบางถึง 400 กรัมเองนะครับน้ำหนักนะครับน้ำหนัก400กรัมเองซึ่งถือเนี่ยบางมากๆเลยครับหน้าจอก็บางมากนะครับจอเนี่ยมาใสมากเลยครับตัวนี้หน้าจอ 10.5 นะครับผมความจำตัวเครื่องนะครับ64 กิกนะครับ RAM 4นะครับผมซึ่งมาด้วยลำโพงครับ AKG กันเลยนะครับลำโพงตัวนี้นะครับมีทั้ง4ด้านนะครับ ข้างล่าง2นะครับข้างบน2นะครับ USB นะครับสายชาร์จนะครับจะเป็นType C นะครับผม กล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่8ล้านนะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยให้มาถึง13ล้านนะครับซึ่งจะมีความคมชัดมากนะครับชัดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับผม ซึ่งปกติเนี่ยกล้อง tab เนี่ยจะไม่ชัดขนาดนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ชัดมากๆนะครับผม ภาพสีเนี่ยเสมือนจริงมากครับผม มีเลนส์วายเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับ กล้อง tab S เนี่ยปกติกล้อง tab เนี่ยจะไม่มีเลนส์วายเลนส์อะไรนะแต่ตัวนี้ จะให้มาทั้งเลนส์วายนะครับเป็น live focus วิดีโอ สีสันสวยมากๆครับผม เดี๋ยวเรามาดูกล้องหน้ากันนะครับ กล้องหน้าก็ชัดเจนมากครับจากที่เห็นนะครับผม โอเคครับตอนนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเห็นจุด3จุดตรงนี้ไหมครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับ คีย์บอร์ดได้นะครับใช้เป็นโหมดทำงานได้นะครับซึ่งจะเป็นโหมด DeX นั่นเองนะครับผม เราจะใช้การเข้างานตรงนี้ โหมด DeX นี้จะทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์นะครับผมสามารถเปิดได้ หลายหน้าจอในอันเดียวกันนะครับก็จะลองดูตรงนี้นะครับ การทำงานอยู่ในโหมดเหมือนคอมพิวเตอร์เลยคีย์บอร์ด เชื่อมต่อคีย์บอร์ดสำหรับการที่เราตั้งไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เปิดใช้งานนะครับพิมพ์งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ซิมได้1ซิมนะครับ1 Memory Card นะครับผม Memory Card เนี่ยสามารถรับสูงสุดได้เลย256 กิกะไบต์นะครับผม รองรับ 4G เรียบร้อย เชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดได้นะครับ โหมด DeX นี่ก็จะให้เราทำงานได้หลายหน้าจอ แต่ว่าเราไม่สามารถทำพร้อมกันได้2หน้าจอนะครับ แต่เรา ถ้าเกิดว่าเราเปิด2หน้าจออย่างนี้เราสามารถ ใช้ได้ทีละหน้าจอนะครับผม แต่สามารถเปิดซ้อนๆได้หลายหน้าจอนั่นเอง การออกจากโหมด DeX นะครับ ก็กดที่ DeX นะครับ แล้วก็ ออกจากโหมด DeX เรียบร้อย หน้าจอก็จะเข้าสู่ โหมดของ Android เรียบร้อยครับผม แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับให้มาถึง 7,400M นะครับ ด้วยหน้าจอที่สดใสนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่อยู่ได้นานนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ tab ตัวนี้นะครับ tab Samsung S5e นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญราคาอยู่ที่ 18,900 บาทนะครับ ราคาถือว่าจับต้องได้ทุกคนนะครับ ผมไม่แพงเกินไปนะครับ ยังไงก็ฝากตัดสินใจด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดชอบยังไงก็แวะเข้ามาดูที่ร้านเราได้นะครับ สวัสดีครับ